สำหรับพวกเรากลุ่มสี่นะคะ จะมานำเสนอปฏิบัติการที่ เจ็ด การหาจุดศูนย์กลางแรงดันของของไหลค่ะ Center of Hydrostatic Pressure ค่ะ เสนออาจารย์สุพัชยาชวนพงษ์พาณิชย์ และอาจารย์ธนสิทธิ์พรหมพิงค์นะคะ สมาชิกของกลุ่มนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ นางสาวธัญลักษณ์คำสอนค่ะ สอง นางสาวมุทิตาคงคาหลวงค่ะ สาม นางสาวพิมพ์ชนกรัตนคตค่ะ สี่ นายวรุตพิกุลทอง ห้า นางสาวอนัญพรเที่ยงขันค่ะ และนางสาวอัชราศิริณภัทรค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพูดถึง เจ็ด หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ โดยหัวข้อที่หนึ่งนะคะ จะพูดถึงวัตถุประสงค์ในการทดลองค่ะ สอง อุปกรณ์ประกอบการทดลอง สาม ทฤษฎีการทดลอง สี่ ขั้นตอนการทดลอง ห้า ตารางบันทึกผลการทดลอง หก สรุปผลการทดลอง และ เจ็ด วิจารณ์ผลการทดลองค่ะ
ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการทดลองนะคะ การทดลองเพื่อศึกษาหาจุดศูนย์กลางแรงดันบนระนาบผิวตรงที่จมอยู่ในของไหล แล้วนำผลไปเปรียบเทียบกับค่าจุดศูนย์กลางแรงดันที่คำนวณได้จากทฤษฎีค่ะ ค่ะ อุปกรณ์และเครื่องมือนะคะ ชุดทดสอบ เอช บี ศูนย์หนึ่งสอง โอ นะคะ Hydrostatic Pressure นะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการทดลองค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการวัดค่า อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง นะคะ แล้วก็ค่า B ค่ะ ซึ่งแล้วก็วัดค่า L นะคะ จากจุดนี้จนถึงจุดนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก่อนวางน้ำหนัก M นะคะ เราจะทำการปรับลูกตุ้มให้อยู่ในแนวระดับก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการใส่ตุ้มน้ำหนักจำนวนหนึ่งนิวตันลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเทน้ำลงไปทีละน้อยค่ะ เมื่อเทน้ำลงไปนะคะ ให้เราทำการปรับระดับลูกตุ้มค่ะ ให้อยู่ในแนวระดับค่ะ แล้วก็ทำการวัดค่า เอช หนึ่ง เอช สอง นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลูกตุ้มน้ำหนักทีละ ศูนย์จุดห้า นิวตันค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ ห้าจุดห้า นิวตันค่ะ เมื่อเราทำการทดลองไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำการวัดค่า เอช หนึ่ง เอช สอง ค่ะ จากระดับผิวน้ำนะคะ โดย เอช หนึ่ง วัดจากระดับผิวน้ำถึงขอบในค่ะ แล้วก็ เอช สอง นะคะ วัดจากระดับผิวน้ำถึงผิวนอกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการทดลองย้อนกลับค่ะ โดยการนำเอาลูกตุ้มนะคะ ศูนย์จุดห้า นิวตันค่ะ ออกเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เราจะทำการวัดค่า เอช หนึ่ง เอช สอง เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ทฤษฎีการทดลองนะคะ ความดันของของไหลณจุดใดๆนะคะ P เท่ากับโรคูณ H นะคะ ความดันของของไหลที่จุดใดสองจุดนะคะ พี สอง เท่ากับ พี หนึ่ง บวกโรคูณ H ค่ะ แรงดันทั้งหมดของของไหลสถิตนะคะ F เท่ากับ โรคูณ H bar คูณ A ค่ะ ตำแหน่งของจุดศูนย์กลางแรงดันนะคะ วาย พี เท่ากับ Y bar บวก ไอ ซี จี ส่วนด้วย Y bar คูณ A ค่ะ เอช พี เท่ากับ วาย พี คูณ ไซ ค่ะ H bar เท่ากับ Y bar คูณ ไซ ค่ะ ค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ วิธีการคำนวณหาจุดศูนย์กลางแรงดันที่ได้จากการทดลองนะคะ P แบ่งเป็นสองกรณีค่ะ กรณีกรณีน้ำท่วมพื้นที่แรงดันบางส่วนค่ะ ก็ตามสูตรเลยนะคะ แล้วก็กรณีน้ำท่วมพื้นที่แรงดันทั้งหมดค่ะ
ผลการทดลองนะครับ ดังตารางนะครับ ตามการทดลองนะครับ จะมีหน่วยน้ำหนักระยะ เอช หนึ่ง เอช สอง มาให้นะครับ ซึ่ง เอช หนึ่ง นะครับในช่วงสามครั้งแรกนะครับ จะเป็นศูนย์เพราะว่าเนื่องจากการใส่น้ำ ไปนะครับ เราจะเอาให้ท่วมขอบนอกนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ให้ถึงขอบในดังนั้นค่า เอช หนึ่ง บางส่วนก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ค่าพื้นที่รับแรงดันนะครับ ก็จะมากดังน้ำหนักที่ใส่ไปเพราะเนื่องจาก เราต้องการหาพื้นที่รับแรงดันทั้งหมดนะฮะเราก็เลย เติมลูกตุ้มไปนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัว ชุดการทดลองของเรานะครับ ได้มี พื้นที่ที่จะมีแรงกระทำกับแรงดันของน้ำนะครับ แล้วก็ค่า I นะครับ ค่า I จะมากขึ้นเรื่อยๆตาม น้ำหนักของลูกตุ้มที่เราใส่ไปเช่นกันนะครับ ค่า เอ เอช ก็เช่นกันนะครับ แต่เนื่องด้วยผลการทดลองของเรานะครับ ต้องการทำสวนกลับนะครับ เราก็เลยมีการทดลองซ้ำนั่นก็คือค่อยๆถอดลูกตุ้มออกมา ทีละ ศูนย์จุดห้า นิวตันนะครับ เพื่อที่จะให้ผลเทียบผลการทดลองว่าได้เท่ากันหรือไม่นะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสรุปผลการทดลองค่ะ จากการทดลองเพื่อหาศึกษาจุดศูนย์กลางแรงดันบนระนาบผิวที่จมอยู่ในของเหลวนะคะ แล้วนำไปเปรียบเทียบกับค่าจุดศูนย์กลางแรงดันที่คำนวณได้จากทฤษฎีค่ะ จากการคำนวณนะคะ พบว่าระยะที่ระยะที่วัดได้จากผิวน้ำในแนวดิ่งไปยังจุดศูนย์กลางแรงดันนะคะ จากการทดลองมีแนวโน้มที่น้อยลงกว่าทฤษฎีเล็กน้อยค่ะ แต่มีการทดลองครั้งที่สอง สาม ห้านะคะ ที่มีค่ามากกว่าจากทฤษฎีค่ะ ผลต่างที่เกิดขึ้นนะคะ จากการทดลองอาจจะเกิดจากการกระทำของแรงภายนอกค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพของอุปกรณ์นะคะ เช่นการเสื่อมสภาพค่ะ เมื่อทำการพลอตกราฟเปรียบเทียบระหว่างค่า เอ็กซ์ พี กับ เอช พี นะคะ ทางสถิติเพื่อหาความแตกต่างของกราฟนะคะ ก็ได้ดังกราฟด้านต่อไปค่ะ จะเห็นได้ว่าจุดที่สองแล้วก็ที่สามที่ห้านะคะ มีความน้อยกว่าจากทฤษฎีเล็กน้อยค่ะ
วิจารณ์การทดลองนะครับ จากการทดลองดังกล่าว การวัดระยะจากผิวน้ำถึงศูนย์กลางแรงดัน อาจจะเกิดการวัดที่คลาดเคลื่อนได้นะครับ เนื่องจากการหักเหของแสงและการและแรงกระทำภายนอก ซึ่งอาจจะทำให้น้ำไม่อยู่ในสภาพนิ่งนะครับ กลุ่มสี่ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ